สนับสนุนโดย True ห้าจี ผู้ให้บริการอันดับหนึ่งในเอเชียแปซิฟิก เร็วแรงสุดในไทย
แซมมี่ เคาวเวลล์จัดหนักเซอร์ไพรส์อั่งเปาคุณแม่น้อย
จ๊ะ นงผณีขำๆแนะวิธีจัดการอารมณ์ยุคโซเชียล
ซาร่าโพสต์ภาพคู่เต้ยพร้อมเปิดใจความสัมพันธ์หลังเลิก สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่ Good Morning Inside เช้าข่าวบันเทิงค่ะ
ใช่ครับวันนี้อยู่กับโบ๊ทและก็น้องนิวคนธนันนะโอ้
คุณคุณจำชื่อผมได้ด้วยเหรอคะผม
ย อ่าได้แต่ก่อนคืออาจจะจำชื่อผิดสลับกับพี่คชา
อ่า
ตอนนั้นสมัยนู้นแต่ตอนนี้จำได้แล้วเพราะว่ารู้สึกว่าเราได้เห็นน้องใน
<laughs> อืม
Facebook บ่อยๆ แล้วก็โพสต์นู่นโพสต์นี่แล้วก็เราจำชื่อน้องได้
คุณเหมือนมีความในใจบางอย่าง
ไม่มีอะไร
เอาเป็นว่าต้องบอกว่าต้อนรับเข้าสู่เทศกาลตรุษจีนนะคะ
ตรุษจีน
แล้วก็หวังว่าทุกคนจะได้กินไก่รวนตลอดหนึ่งเดือนนี้
ไก่อุ้ยเป็นเป็นของที่อร่อยมากแล้วก็ชอบมากเทศกาลตรุษจีน
<laughs> คุณคือวันแรกอะไก่ยังฉ่ำน้ำอยู่
อืม
สามสี่ห้าหกเริ่มแห้ง วันสุดท้ายจะเริ่มกรอบ และกระดูกก็กรอบตามไปด้วยเพราะรวนซ้ำ
แล้วคุณกินกระดูกไหมปกติ
กิน
เออนะครับว่ามาดูที่เรื่องแรกกันเห็นว่ายังอยู่ในช่วงของตรุษจีนนะครับสำหรับสาวแซมมี่
<laughs> ค่ะ
เคาวเวลเห็นว่าเธอเนี่ย
อืม
เตรียมอั่งเปาเซอร์ไพรส์แม่น้อยหูเห็นบอกว่าให้เป็นปึ้งๆในซองแดงอ่ะเท่าไหร่ยังไงดูกันหน่อยครับ เฮงเฮงปังๆครับรับเทศกาลตรุษจีนครับถึงว่าตัวเธอเนี่ยจะไม่มีเชื้อสายจีนแท้ๆ แต่นางเอกลูกครึ่งอย่างแซมมี่ เคาวเวลครับก็ถือโอกาสดีในช่วงเทศกาลมงคลนี้จัดบิ๊กเซอร์ไพรส์ครับมอบอั่งเปาอัดแบงค์พันใส่ซองแดงแน่นๆ จุกๆ เลยครับให้คุณแม่น้อยนั่นเองเพื่อตอบแทนความรักความห่วงใยที่คุณแม่เนี่ยดูแลมาตลอดงานนี้ครับแซมมี่ก็ได้โพสต์คลิปผ่าน ไอ จี Story ส่วนตัวครับเผยให้เห็นโมเมนต์สุดอบอุ่น เมื่อคุณแม่ได้เห็นซองแดงก็ถึงกับอึ้งครับแล้วก็ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ด้วยความดีใจ พร้อมอวยพรลูกสาวว่าขอให้เจริญรุ่งเรือง ร่ำรวยร่ำรวย ถูกหวย มีแต่คนรักและก็เจอสิ่งดีๆ ก่อนที่จะหอมแก้มฟอดใหญ่นะซึ้งใจในความน่ารักของลูกสาวนั่นเองครับ ก็ไม่แปลกใจเลยนะว่าทำไมใครต่อใครถึงยกให้แซมมี่เนี่ยเป็นตัวอย่างของลูกกตัญญูเสมอมา และความกตัญญูแบบนี้เชื่อฮะว่าเธอจะปังตลอดแน่นอนครับ
อ่า
ค่ะมา
Happy Chinese New Year ค่ะ
โอ้ย น่ารักจังเลย โอ้โห น่ารักมากค่ะ ขอบคุณมากนะคะลูก น่ารักที่สุดเลย
อวยพรหน่อยอวยพรหน่อย
ขอให้ เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยร่ำรวย แล้วก็ มีแต่คนรักนะคะ
สาธุ
เจอแต่สิ่งดีๆนะคะ จุ๊บหน่อย
ขอบคุณค่ะ
อืม อิ่ม กล้วย
นี่พอได้ซองแดงไปก็ถึงขั้นอึ้ง
อืม
ถ้าเรากลับไปก็จะให้คุณแม่เหมือนกัน คุณแม่น่าจะอึ้งเหมือนกัน
อืม ว่าไง
เปิดมาแบบเป็นแบงค์ยี่สิบอย่างเงี้ย
สามใบครึ่ง แล้วไม่พอเขียนว่าขอกลับสักสามเท่า
เออ แบบนี้นะครับผม
เออ นะคะอ่ะมากันที่คู่นี้ต้องบอกว่าตั้งแต่เปิดตัวก็หวานจริงๆ
ครับ อืม
คุณเดนิส ไทคูนแล้วก็กับคุณดา เอ็นโดรฟินนั่นเองนะคะ
ครับ
ล่าสุดเนี่ยเขาสวีทมากนะ
ครับ
เต้นรำใต้แสงจันทร์เปิดเพลงเต้นด้วยเออ
อืม อืม
ไปดูความหวานนี้กันค่ะ ยังคงเสิร์ฟเมนูความหวานให้แฟนคลับได้ฟินจิกหมอนกันอย่างต่อเนื่องเลยนะคะสำหรับคู่รักป้ายแดงระหว่างคุณดาธนิดา หรือว่าดาเอ็นโดรฟินนั่นเองกับศิลปินหนุ่มเดนิส ไทคูนเพราะว่าตั้งแต่ออกมาเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะคะว่ากำลังคบหาดูใจกันก็มักจะมีโอกาสได้เห็นภาพถ่ายและคลิปวิดีโอเมนูแบบเป็นโมเมนต์ดีๆนะคะของทั้งคู่เนี่ยนำมาโพสต์ลงบน ไอ จี อยู่บ่อยๆค่ะ เช่นเดียวกันนะคะกับโมเมนต์ล่าสุดซึ่งเป็นตอนที่ทั้งคู่จัดดินเนอร์มื้อเล็กๆในสวนบริเวณบ้านพร้อมกับทำอาหารเมนูง่ายๆเพื่อรับประทานร่วมกันแบบสองต่อสองแต่ที่พิเศษไปกว่านั้นก็คือช็อตที่ดาเอ็นโดรฟินและเดนิส ไทคูนยืนโอบกอดเต้นรำในบทเพลงวิมานดินท่ามกลางแสงเทียนและแสงจันทร์ที่สาดส่องไปทั่วบริเวณซึ่งช่วยส่งให้บรรยากาศของค่ำคืนในวันนั้นอบอวลไปด้วยความรักและความโรแมนติกมากขึ้นยิ่งกว่าเดิมหลายเท่าเลยล่ะค่ะ คุณมีโมเมนต์นี้ไหมเต้นรำกับแฟนเปิดเพลงอะไรอย่างเงี้ย
อุ๊ย ถ้าพูดถึงเรื่องการเต้นรำกับใครสักคนหนึ่งต้องย้อนไปถึงตอนประถม
อืม อืม ประถมอันนั้นคุณสอบลีลาศหรือเปล่าเอาดีๆก่อน
ใช่ อันนั้นแหละคือเป็นการเต้นที่ไม่เรียกว่าเต้นเต้นคู่ในชีวิตที่เคยทำ
อ่า
นอกนั้นก็ไม่มี
อ่า ใช่ป่ะนี่รู้สึกว่าก็แอบเขินเหมือนกันถ้าสมมติว่าคือเต้นกับแฟนอาจจะแบบว่าสไตล์ฝรั่งหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ครับแล้วดูเพลงเป็นวิมานอยู่บนดิน
ใช่ป่ะถ้าเป็นเราต้องยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ความตั้งใจเด็ดเดี่ยวคืนนี้
นี่ เฮ้ย ได้เหรอ เออ ก็น่ารักดีคู่นี้นะ
เราต้องแบบว่าสายบูนะคะ
อืม ก็ขอให้รักกันนานๆเลยนะครับผมมาที่
อืม
อ่า คุณจ๊ะ นงผณีหรือว่าจ๊ะอาสยามกันบ้างนะ เธอเองก็โดนพวกชาวเกรียนคีย์บอร์ดเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์อยู่บ่อยๆ
ค่ะ อืม
ถึงเรื่องนั้นเรื่องนี้หรือว่าเรื่องแบบ ยี่สิบ บวกก็หลายครั้งนะ เธอบอกว่าวันนี้มีวิธีจัดการกับคนพวกนี้
อืม ค่ะ
โดยแบบไม่ต้องไปด่าเขา อ่ะเดี๋ยวดูหน่อยว่าเธอทำยังไงครับ เป็นวิธีที่ผมเคยเห็นเหมือนกัน
นี่เห็นโพสต์แล้วชอบมากเลย
นะครับ
น่ารักมาก คุณลองดู
เออเพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะฮะ เป็นอีกหนึ่งที่สาเป็นหนึ่งสาวฮะที่โดนวิพากษ์วิจารณ์แรงๆมาโดยตลอดครับสำหรับสาวจ๊ะ
อืม
นงผณีฮะ แต่ว่านอกจากคำวิพากษ์วิจารณ์ก็ลามไปถึงการด่าทอผ่านคอมเมนต์ต่างๆ อย่างล่าสุดครับเจ้าตัวก็เพิ่งจะเดินเรื่องฟ้องเกรียนคีย์บอร์ดที่เข้ามาด่าไปหมาดๆครับแถมยังประกาศเลยว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดแถมล่าสุดครับยังโดนคอมเมนต์แรง ยี่สิบ บวก จนเจ้าตัวเนี่ยแทบทนไม่ไหว ล่าสุดครับคุณจ๊ะก็ได้เผยข้อความขำๆออกมา เป็นข้อความเตือนนะฮะเรื่องการจัดการอารมณ์ในยุคโซเชียลแบบนี้ครับ โดยตัวเธอเองเนี่ยได้โพสต์ข้อความลงใน Instagram ของเธอนะครับว่าวิธีการจัดการอารมณ์ของตัวเองในยุคโซเชียล ถ้าเราไม่ชอบใครอย่าไปด่าเขาในโซเชียลนะ มันอันตรายต่อเงินในบัญชีเรา ไม่ชอบเขาก็เลื่อนผ่าน อย่าไปยุ่งกับเขา แต่ถ้าไม่ไหวจริงๆก็ลองหากระดาษ เอ สี่ แล้วเขียนด่าเขาใส่กระดาษเขียนไปนานๆ เดี๋ยวเราก็เลิกด่าเขาเพราะว่าเราขี้เกียจเขียนนั่นเองอืม
อืม งานนี้นะคะเพื่อนๆในวงการพากันเข้ามาคอมเมนต์ค่ะ อาทิตุ๊กกี้ชิงร้อยที่เข้ามาคอมเมนต์บอกว่าขอห้าแผ่นเลยนะคะดีเจต้นหอมก็เข้ามาคอมเมนต์เหมือนกันนะคะเป็นอีโมติคอนปรบมือรัวๆเลย
อืม
แล้วก็ยังไม่พอค่ะมีสาวไดไดอาน่าที่เข้ามาบอกว่าอ้าวแล้วเราจะฟ้องใครถ้าทุกคนไม่ด่าเราแล้ว นอกจากนี้ยังมีแฟนๆเข้ามากดไลค์แล้วก็คอมเมนต์กันอย่างล้นหลามเลยค่ะ
อืมการเป็นบุคคลสาธารณะมันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียแบบนี้ความเป็นส่วนตัวก็อาจจะขาดหายไปและอยากจะบอกพวกเกรียนคีย์บอร์ดก็น่าจะเขาเรียกมี
อืม ค่ะ
ช่อง
อืม
ระหว่างแบบมารยาทนิดนึงเนาะ
เขาเรียกว่าใจเขาใจเราแหละให้เกียรติกันสักนิดหนึ่ง
อืมใช่ถูกต้องครับ
นะคะมากันที่ Salma Hayek กันบ้างค่ะเป็นอีกหนึ่งคนที่ต้องบอกว่าเป็นไอดอลของนักแสดงหลายๆคนที่อยากจะเป็นนักแสดงต่างชาติที่โกอินเตอร์ไปเรื่องอะไรที่หลากหลายมากขึ้นล่าสุดได้รับบทใหม่เป็นที่เรียบร้อยค่ะ
ครับ
Salma Hayek นะคะถือว่าเป็นตัวอย่างของนักแสดงชาวต่างชาติที่ดีสำหรับใครหลายๆคนที่ฝันอยากจะเป็นนักแสดงที่มีชื่อเสียงในฮอลลีวูดค่ะเพราะว่าเธอได้ยินมาตั้งแต่ก้าวเข้าวงการแล้วนะคะว่าการเป็นคนเม็กซิกันแถมยังเป็นผู้หญิงเนี่ยก็นับว่าเป็นเรื่องยากมากที่จะแจ้งเกิดได้ในฮอลลีวูดแต่อย่างทุกวันนี้เธอเองก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วนะคะว่าการเป็นผู้หญิงเม็กซิกันนั้นสามารถประสบความสำเร็จในฮอลลีวูดได้และถึงแม้ว่าเธอจะมีอายุ ห้าสิบสี่ ปีแล้วก็ตาม แต่เธอก็ให้สัมภาษณ์กับทางสำนักข่าว Association Press นะคะว่าตั้งแต่เข้าวงการมางานแสดงในช่วงนี้เข้ามาหาเธอเนี่ยก็มากกว่าสมัยยังสาวๆซะอีกแล้วค่ะ
อืมซึ่ง Salma Hayek ครับย้อนรำลึกว่าเคยมีคนบอกเธอเนี่ยไม่มีทางได้งานแสดงในฮอลลีวูดครับเพราะว่าไม่มีค่ายหนังค่ายไหนอยากจะได้นางเอกที่เป็นชาวเม็กซิกันนั่นเองแต่เธอก็ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วครับว่าถ้าหากตั้งใจจริงเธอก็สามารถเป็นนางเอกได้ครับหลังจากนั้นก็ไม่นานมีคนบอกว่าพออายุ สามสิบห้า ปี ก็จะไม่มีใครเนี่ยจ้างเธอแล้ว แต่ในตอนนี้เนี่ยเธออายุ ห้าสิบสี่ ปีแล้ว ก็มีงานแสดงมากกว่าสมัยอายุ สามสิบห้า ซะอีก โดยในปีนี้ครับจะมีหนังที่ Salma Hayek เนี่ยร่วมแสดงเข้าฉาย สอง เรื่องด้วยกันครับ โดยหนึ่งในนั้นก็คือหนังแนวไซไฟเรื่อง Bliss ครับของผู้กำกับอย่างไมค์คาฮิลที่เธอเนี่ยแสดงกับโอเวนวิลสันครับ โดยหนังเรื่องนี้ครับเล่าเรื่องราวของเกรกชายหนุ่มที่มีบางอย่างขาดหายไปในชีวิตและได้มาพบกับอิซาเบล หญิงปริศนาที่มีความเชื่อว่าเธอและก็เกรกเนี่ยกำลังใช้ชีวิตอยู่ในโลกเสมือนที่มีคนโปรแกรมชีวิตเอาไว้แล้วครับ ซึ่งทั้งคู่เนี่ยต้องร่วมมือกันค้นหาให้ได้ว่าชีวิตของพวกเขามีอยู่จริง หรือว่าเป็นเพียงแค่โปรแกรมคอมพิวเตอร์ในโลกเสมือนจริงเท่านั้นฮะ
Salma Hayek เองแสดงความคิดเห็นนะคะว่าการที่ทั้งโลกตกอยู่ในสถานการณ์เดียวกันนั่นก็คือการต่อสู้กับโรคระบาดอย่างไวรัสโควิด สิบเก้า ทำให้มนุษย์ต้องปรับตัวเอาชีวิตรอดให้ได้ค่ะ ซึ่งก็ไม่ต่างกันกับพล็อตเรื่องของหนังเรื่องนี้ที่พระเอกกับนางเอกก็จะต้องต่อสู้เพื่อที่จะฝ่าวิกฤตในโลกที่พวกเขาเนี่ยเชื่อว่าเป็นโลกที่ไม่จริงแล้วก็เต็มไปด้วยความโหดร้ายนะคะเพื่อที่จะค้นพบโลกที่เต็มไปด้วยความสุขเหมือนกับชื่อหนังเรื่องนี้ให้ได้ โดยสถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า ทำให้เขาเนี่ยเรียนรู้ที่จะมีความสุขกับสิ่งเล็กๆรอบตัวให้มากขึ้น ซึ่งเป็นสิ่งที่เธอมองข้ามมาตลอดค่ะ
อืมพูดถึงพล็อตเรื่องของหนังนี้ก็เหมือนที่ผมเคยคิดเหมือนกันนะว่าทุกวันนี้ชีวิตเราเหมือนแบบมีคนแบบคอยเล่นเกมเราอยู่แบบเนี่ยที่ผมพูดอยู่กับนิวเนี่ยก็มีคนมากำหนดเราอยู่กดปุ่ม
อืม ใช่ไหมเหมือนมีคนกด อารมณ์เหมือนเราเล่น The Sims
อืมใช่ฟีลนั้นอืม
ใช่ไหมเออ ต้องรอดู
นึกว่าคิดอยู่คนเดียวสิ
น่าจะมีคนคิดหลายคนเหมือนกัน
ครับผมอ่ะมาที่ทางด้านของอดีตสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งนะอย่าง Michelle Obama เห็นว่าเธอจะทำรายการเกี่ยวกับเพิ่มความอบอุ่นในครอบครัวโดยการแบบให้ทำอาหารกันในครอบครัวกับรายการ
<laughs> ค่ะ อืม
Waffle and Mochi นะครับ อดีตสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งครับ Michelle Obama ได้เตรียมตัวเปิดรายการโทรทัศน์สำหรับเด็กครับที่มีชื่อว่า Waffles and Mochi ครับโดยรายการนี้เป็นรายการทำอาหารสำหรับเด็กที่จะมีตุ๊กตาน่ารักน่ารักเป็นผู้ช่วยในการทำอาหารด้วย โดยเธอครับจะทำอาหารเมนูง่ายๆเพื่อให้เด็กๆเนี่ยสามารถทำตามได้นะครับส่วนจุดประสงค์ในการผลิตรายการนี้ก็เพื่อสร้างความอบอุ่นภายในครอบครัวระหว่างคุณแม่คุณพ่อและก็ลูกผ่านการทำอาหารครับรายการทำอาหารของ Michelle Obama ครับเน้นความสนุกสนานเป็นหลักสร้างรอยยิ้มให้กับเด็กๆในระหว่างการทำอาหารนั่นเอง
ส่วนเมนูอาหารที่ Michelle Obama จะทำในรายการนั้นไม่สำคัญเท่ากับวิธีการทำและหลังจากนั้น Michelle Obama เองก็จะมาทานอาหารที่ทำเสร็จแล้วพร้อมกับเด็กๆด้วยค่ะในส่วนของตุ๊กตาผู้ช่วยของมิเชลนั้นก็มีคอนเซปต์เหมือนกันเพราะว่าต่างก็มีความฝันอยากที่จะเป็นเชฟแล้วก็เดินทางไปทั่วโลกเพื่อเฟ้นหาวัตถุดิบคุณภาพในการทำอาหาร โดย Michelle Obama เชื่อว่าการเข้าครัวทำอาหารด้วยตัวเองของเด็กๆนั้นจะทำให้เด็กๆอยากอยากทานอาหารนะคะแล้วก็ได้ทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายโดยรายการ Waffle Mochi นั้นจะออกอากาศตอนแรกในวันที่ สิบหก มีนาคมนี้โดยระยะเวลาในการออกอากาศจะอยู่ที่ตอนละ ยี่สิบ นาทีค่ะ อืมจริงๆนะเนี่ยว่าเรื่องของความสำคัญความรักในครอบครัวเนี่ยมันเป็นต้นเหตุของทุกอย่างในชีวิตจริงๆอ่ะ
อืมเป็นจุดเริ่มต้นของความที่อนาคตจะเป็นอย่างไรนะอืม
อืม จริงนะคะอ่ะช่วงหน้านะคะเมื่อวานนี้มีเรื่องราวเกิดขึ้นเรื่องราวดราม่าคู่นี้เลยค่ะคุณซาร่าและคุณเต้ยที่ออกมาประกาศยุติความสัมพันธ์ล่าสุดเห็นบอกว่ามีการอัปเดตเพิ่มเติมแล้วค่ะ คู่นี้นะคะที่หลายคนก็ส่งกำลังใจกันอย่างต่อเนื่องนะคะสำหรับคุณซาร่าแล้วก็คุณเต้ยนั่นเองนะคะคือก่อนหน้านี้ทั้งฝ่ายชายออกมาโพสต์ในเรื่องของการยุติความสัมพันธ์
ครับ
ล่าสุดทางพี่ซาร่าเองเนี่ยก็ออกมาโพสต์ถึงเรื่องนี้แล้วเหมือนกันค่ะ ยังเป็นเรื่องที่แฟนๆหลายคนก็เสียดายนะคะสำหรับคู่รัก สิบสี่ ปีเต้ยธโนทัยและซาร่านลินที่เมื่อวานนี้ฝ่ายชายออกมาโพสต์ว่าถูกซาร่าขอเลิกลดสถานะเหลือแค่เพื่อนปิดฉากรักยาวนาน สิบสี่ ปีค่ะล่าสุดวันนี้นะคะทางซาร่าเองก็ได้มีการเคลื่อนไหวโพสต์ภาพคู่กับคุณเต้ยพร้อมกับเผยความรู้สึกถึงความสัมพันธ์เป็นครั้งแรกโดยบอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงนะคะซาร่าสบายดีเศร้าบ้างเป็นธรรมดาขอบคุณมากเราได้สื่อสารกันแบบผู้ใหญ่ความคิดเราการกระทำเราเกิดขึ้นไปแล้วเจ็บปวดมากทั้งสองฝ่ายณวันนี้เราถอยความสัมพันธ์เพื่อมองภาพกว้างขึ้นระยะห่างทำให้เห็นความหมายวันที่เราเข้าใจชีวิตและศรัทธาในความรักเส้นทางต่อไปก็อยู่ที่เราตอนนี้เราอาจจะไปคนละเส้นทางแต่วันหนึ่งเราอาจจะมาบรรจบกันใหม่อย่างน้อยไม่ว่าทุกความสัมพันธ์จะเป็นยังไงเราภูมิใจที่ได้เรียนรู้จากความเจ็บปวดนี้ไม่เสียเปล่านอกจากนี้นะเธอก็ยังติดแฮชแท็กค่ะว่าเลือนลางแต่ชัดเจนให้เวลาตัดสินและพิสูจน์อยู่ที่เราให้เวลาปรับความเข้าใจช่วงนี้ต่างคนต่างทำงานเป็นกำลังใจให้กันค่ะ
ทางด้านของเต้ยครับก็เปิดใจกับสื่อหนึ่งนะครับว่าสภาพจิตใจตอนนี้ก็ไม่โอเคอยู่แล้วครับยอมรับว่าปัญหาทั้งหมดมันมาจากตัวเขาเองนะแค่ว่าเมื่อผู้หญิงเขาทำงานเขาก็มีความคาดหวังจากตัวผู้ชายครับมันเป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นกับทุกคู่บนโลกนี้ซาร่าเนี่ยเข้มแข็งมากเป็นหัวหน้าครอบครัวเป็นคนที่ดูแลหลายชีวิตผู้ชายที่จะเข้ามาอยู่กับเขาต้องเป็นคนที่พลังงานเนี่ยห่อหุ้มเยอะมากครับพร้อมก็รู้ตัวนะว่าผมเนี่ยยังไปไม่ถึงจุดนั้นแต่ก็พยายามมาเรื่อยๆแต่ไม่มีเรื่องของมือที่สามแน่นอนครับประโยคที่บอกว่าขอถอยออกมาเป็นเพื่อนมันเป็นที่ตัวผมเองรับไม่ได้ครับไม่เข้าใจว่าหมายความว่าอะไรต้องการให้เราใส่ใจมากขึ้นหรือว่าเขาอยากถอยมาเองจริงๆเต้ยยังเผยเพิ่มเติมนะครับว่าได้ซื้อบ้านให้ซาร่าแล้วและอยู่ระหว่างทำบ้านพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้เลยหยุดทุกอย่างไว้ก่อนครับส่วนโอกาสจะกลับมานั้นครับถ้าอนาคตมันมีก็อาจจะนะครับแต่ก็ไม่แน่ใจยอมรับว่าทำใจได้อ่าทำใจแล้วครับว่าต้องอยู่คนเดียวถ้าตนจะมีคู่คือต้องเป็นซาร่าถ้าไม่ใช่ก็ไม่เอาแต่ถ้าไม่ใช่เขาก็ไม่อยากคบใครแล้วครับตอนนี้
อืม
อืม
บางทีนะมันก็เป็นเรื่องส่วนตัวเป็นเรื่องของความคาดหวังด้วยแล้วก็
ครับ อืม
อาจจะเป็นการใช้ชีวิตคู่กันการจะมีชีวิตที่มั่นคงในอนาคตด้วยหรือเปล่าไงใช่ไหม
อืม มันได้อยู่ด้วยกันงี้ก็อาจจะแบบอ่าได้เห็นอะไรหลายๆอย่างที่อาจจะมองว่าไม่เข้ากันหรือเปล่าอะไรงี้ไม่แน่ใจเหมือนกันยังไงก็เป็นกำลังใจให้ทั้งคู่นะครับผมมาที่ยังคงอยู่เรื่องนี้นะสำหรับนี่หนุ่มปอ
อืม ค่ะ อืม
อรรณพก็สนิทกับพี่ซาร่า นลินก็ออกมาเผยถึงเรื่องนี้เช่นเดียวกันว่าอ่ารู้สึกเสียดายคู่นี้แล้วครับ อืมเป็นใครใครก็เสียดายเนาะอีกหนึ่งเพื่อนสนิทของซาร่าครับอย่างเพื่อนร่วมบ้าน True เอ เอฟ ครับอย่างปอ อรรณพก็ยอมรับว่าตกใจมากครับตอนเห็นข่าวส่วนตัวเนี่ยรู้จักกันทั้งคู่เลยนะทั้งฝ่ายชายฝ่ายหญิงตอนเห็นข่าวก็ไม่กล้าทักหรือว่าถามซาร่าไปครับเพราะว่าเป็นเรื่องที่อ่อนไหวแอบเสียดายในความสัมพันธ์ของทั้งคู่ครับเพราะว่าคบกันมานานมากแต่สุดท้ายก็เป็นเรื่องของคนสองคนครับ
ตอนนี้ยังไม่ได้คุยกับพี่ซาร่าคือเห็นข่าวเมื่อวานนี้นะครับ แล้วก็ก็ค่อนข้างเป็นห่วงอยู่นะ คือเราไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นด้วยด้วยสองแบบสองคนนี้เราก็รู้จักทั้งคู่อะไรเงี้ยครับ ก็เคยไปไปที่ร้านเขาไปนั่งกินข้าวไปอะไรเงี้ยกันสังสรรค์กัน แต่ว่าเมื่อวานก็เห็นแล้วก็ยังไม่กล้าทักเลย เพราะว่าดูค่อนข้างจะซีเรียสนะครับ เป็นเป็นแบบมันเป็นเรื่องของความสำคัญอะผมว่ามันอาจจะต้องให้เวลาให้เวลาทั้งคู่ก่อนอะไรเงี้ยครับ ก็ยังไม่กล้าไปถามอะไรมากครับ จะสนิทกับพี่ซาร่ามากกว่า แต่ว่าอย่างพี่เต้ยก็เจอกันอะไรเงี้ย เวลาไปเจอพี่ซาร่าก็เจอพี่เต้ยอะไรเงี้ยครับ
อย่างที่ผ่านมา
จากที่ผ่านมาเราได้เห็นอะไรไหมคะที่แบบว่าเห็นแล้วแบบเออบาง
ความสัมพันธ์เขา
ที่เราไปเจอเขาก็อยู่ด้วยกันน่ารักดีอะไรเงี้ยครับ
อย่าง
ก็ผมส่วนใหญ่จะไปแบบไปสนุกสนานนะไปเต้นไปอะไรเงี้ยไปที่ร้านไปขำๆกันอะไรเงี้ยครับ ก็ยังไม่ยังไม่รู้ข่าวนี่ก็ตกใจเหมือนกันครับผม
ส่วนตัวเองที่ก่อนหน้านี้ได้กักตัว สิบสี่ วัน เพราะได้ไปเจอช่างแต่งหน้าของดีเจมะตูมนะคะก็เผยว่าโล่งอกที่ไม่พบเชื้อตอนกักตัวไม่ได้เครียดแต่ว่าเหงามากกว่าค่ะ
บ้าบ้าบอๆเล่น TikTok ครับ <laughs> คือ สิบสี่ วันเนี่ย ช่วงวันแรก ๆ มันจะค่อนข้างยากนิดนึง เพราะว่าปกติเราก็ทำงานวุ่นวายชีวิตนู่นนี่นั่นใช่ไหมครับ แต่ว่ามันยากตรงที่ออกไปไหนไม่ได้เลย เวลาสั่งอะไรก็ต้องให้เขาเอามาส่งมาไว้หน้าห้องอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ก็ไปอยู่คอนโดก็แยกออกจากที่บ้าน เพราะว่าที่บ้านก็มีน้องมีอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็หาอะไรทำดูซีรีส์ออกกำลัง แล้วก็ กินเยอะหน่อยก็ลุกขึ้นมาให้รู้สึกผิดน้อยลงก็ออกกำลังอะไรเงี้ยส่วนใหญ่เลยครับอะไรเงี้ยผมโทรหาเพื่อนทุกคนเลยวิดีโอคอลหาคนนู้นคนนี้ทั้งวันทั้งคืนอ่ะใครเป็นอะไรก็นั่งคุยกันอะไรเงี้ย
แต่เพื่อนทุกคนเข้าใจว่าเราเหงาด้วย
เขาก็มันน่าจะรำคาญอยู่เพราะว่าบางคนบางคนโทรโทรไปแล้วก็วันหลังๆไม่รับแล้ว <laughs> swab test ใช่ไหมฮะ
ตรวจอะเออเป็นไงบ้างอะ
ก็ไม่เจอทั้งสองรอบคือไปครั้งแรกเนี่ยก็คือหลังจากวันที่ที่เจอกับช่างแต่งหน้าประมาณ สี่ห้า วันครับแล้วก็ยังไม่เจอผลแล้วก็กลับมากักต่อจนครบ สิบสี่ วันแล้วก็ไปตรวจก็ไม่เจอ
อืมก็แบบมากักตัว สิบสี่ วันอย่างที่คุณปอบอกมันก็จะมีความเหงาๆแต่ก็หาอะไรทำแก้เหงาไปออกกำลังกายทำนู่นทำนี่อย่างที่เขาบอก
อืม ใช่แล้วถือว่าพักผ่อนกันละกันนะคะมากันที่คุณต้น
ครับ
ธนษิตค่ะล่าสุดโอ้ยสวีทมากรูปคู่ไปเลยจ้า
ครับ
ซึ่งงานนี้เนี่ยก็เป็นการเปิดตัวหวานใจอย่างเป็นทางการนะคะแต่เขาบอกว่าปกติแล้วเนี่ยคนรอบข้างก็รู้อยู่แล้วไม่ได้ปิดอะไรค่ะ
อืม ครับ
ทำเอานักร้องหนุ่มต้น ธนษิตถึงกับออกปากว่าโล่งอกทีเดียวนะคะ หลังจากก่อนหน้านี้เปิดตัวแฟนหนุ่มนอกวงการชนิดที่ว่าหวานออกสื่อ เนื่องในโอกาสครบรอบ สาม ปี จนหลายคนร่วมยินดีและก็อิจฉากันไปแล้วล่ะค่ะ ล่าสุดคุณต้นเองก็เปิดใจครั้งแรกกับสื่อนะคะ ยอมรับเลยว่าโล่งนิดนึง เพราะปกติก็ไปไหนมาไหนด้วยกันอยู่แล้ว คนส่วนใหญ่ก็รู้ว่าเราเป็นอะไร ส่วนครอบครัวก็ไม่ได้ว่าอะไรเลย ยิ่งแฮปปี้สบายใจมากขึ้นค่ะ
ก็ตามนั้นเลยครับก็ก็ก็ตามนั้นเลยก็นั่นแหละก็คบกันเป็นแฟนกันก็สามปีแล้ว
Anniversary พอดี
คือจริงๆอ่ะจะบอกว่าคือก็ใช้ชีวิตปกติอะครับก็ลงรูปอะไรอยู่แล้วคือคือถ้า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 ได้ตามกันคือต้นก็ลงรูปเขาอยู่แล้ววันเกิดอะไรอย่างเงี้ยหรือคือคือต้นไม่ค่อยได้ลงบ่อยแต่จะลงวันสำคัญเช่นวันเกิดหรือวันแบบ anniversary อะไรอย่างเงี้ยครับใช่ก็ก็โอเคอะไรอย่างเงี้ยครับก็ไม่ก็ไม่ได้อะไรก็โอเค
หลายคนเขาก็ไม่ติดติดอะไรเท่าไหร่
ไม่ได้ติดอะไรไม่ได้ติดอะไรครับ
แต่มีคุยกันไหมคะว่ากระแสที่ออกมา
ก็มีเขาก็ส่งมาให้ดูแบบเพื่อนเขาส่งมาเป็นลิงก์ข่าวนู่นนี่นั่นเราก็โอ้ก็ ก็นั่นแหละมันก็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 ตามนั้นนะครับก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงมันก็คือก็ก็ก็เป็นแฟนกันนั่นแหละก็คบกัน
คอมคอมเมนต์ในรูปนั้นเยอะกว่ารูปอื่นๆไหมคะคอมเมนต์นะตอนใน
คือเยอะมากแล้วต้นไม่ได้ดูเลยอ่ะแล้วมันมันเยอะมากแล้วก็กดไลค์กันเยอะมากคือคือปกติรูปใน ไอ จี ต้นอะไลค์มันจะอยู่ที่ประมาณแบบ โดยเฉลี่ยแบบ สามพัน สองพัน อะไรเงี้ยอันนี้โอ้โหเป็นหมื่นอะไรเงี้ยก็อะไรกันอะไรเงี้ยครับทำไมออกเพลงไม่เห็นสนใจกันแบบนี้เลยก็ก็เลยแบบอ๋อเฮ้ยแบบโอ้ยอยากให้แบบอืมเป็นแบบนี้บ้างตอนเราออกเพลงอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่อยากพูดถึงเขาเยอะเกรงใจเขาพูดถึงต้นดีกว่า
แต่มันลงตัวมากแค่ไหนคะกับรักครั้งนี้ดูเรามีความสุข
happy happy ครับก็คือก็ไม่เคยคบกับใครนานเท่านี้ <laughs> อันนี้ก็สามปีแล้วอะไรเงี้ยครับ
เออขำดีเหมือนกันบอกว่าเวลาทำเพลงไม่เห็นมีใครสนใจ แต่เพลงเขาดังทุกเพลงนะคุณต้นน่ะ
ใช่ โอ้เพลงเพลงดังเอาพูดจริงๆนะอาจจะแบบบางคนก็ร้องเพลงพี่ต้นได้ทั้งเพลงตัวส่วนตัวเองก็ชอบเหมือนกันเพลงพี่ต้นดังอยู่แล้วไม่ต้องห่วงเพลงพวกเราดีกว่าครับผม
อืม อืม <laughs> ก็ดังเปิดให้แม่ฟังแม่ร้องได้คนเดียวก็โอเคเออ
แค่นั้นก็มีความสุขแล้วป่ะ
หรือว่าจะแบบว่าให้คุณแฟนอ่ะมาเล่น
<laughs>
เอ็ม วี ไง
อ่า
เพลงต่อไปพี่ต้นเดี๋ยวรอชมเลยว่าจะมีแบบนั้นหรือเปล่านะคะเออ
ครับ ครับผมมามาที่เรื่องสุดท้ายของช่วงนี้ผมจะพาไปดูหนังไทยที่เข้าชิงนะเห็นว่าเปิดโผแล้ว สิบเจ็ด สาขาที่เข้าชิงรางวัลสุพรรณหงส์ครั้งที่ ยี่สิบเก้า ครับ เปิดโผรายชื่อผู้เข้าชิงอย่างเป็นทางการครับสำหรับงานประกาศรางวัลภาพยนตร์แห่งชาติสุพรรณหงส์ครั้งที่ ยี่สิบเก้า โดยปีนี้ครับเป็นการจัดงานประกาศรางวัลให้กับหนังไทยที่เข้าฉายควบ สอง ปีก็คือประจำปี สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ หลังจากปีที่แล้วเนี่ยไม่ได้มีการจัดงานเพราะว่าการระบาดของโควิด สิบเก้า และอย่างที่ทราบกันว่าปีนี้เนี่ยเป็นการประกาศรางวัลที่ไปจัดที่จังหวัดนครราชสีมาในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้ การจัดงานปีนี้ก็เลยจัดภายใต้ธีมฮักหนังไทย มีผู้เข้าชิงรางวัลทั้งสิ้น สิบเจ็ด สาขาครับ
โดยหนังจากค่าย Transform อ่า Transformation Film นะคะเรื่องแสงกระสือเข้าชิงถึง สิบสาม สาขาด้วยกันจาก สิบเจ็ด สาขา อาทิรางวัลใหญ่อย่างภาพยนตร์ยอดเยี่ยม ผู้กำกับภาพยนตร์นะคะ ผู้แสดงนำหญิงและผู้แสดงนำชายด้วยค่ะ ส่วนโปรเมนะคะ อัจฉริยะต้องสร้างได้เข้าชิง สอง สาขาก็คือผู้แสดงนำชายจากเอกธเนศ และรางวัลผู้แสดงสมทบหญิงจากเปิ้ลหัทยา นอกจากนี้นะคะ สาขาอื่นๆก็มีใครเข้าชิงบ้างไปติดตามกันค่ะ
ร่วมยินดีทุกภาพยนตร์ที่ได้เข้าชิงด้วย เดี๋ยวมารอลุ้นผลกันด้วยนะครับ
ใช่แล้วนะคะ และคุณผู้ชมสามารถติดตามข่าวสารต่างๆนะคะ แบบ Exclusive เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคลิปวิดีโอต่างๆ หรือว่าข่าวที่แบบเด็ดๆเลย
อืม ครับ
ติดตามง่ายๆนะคะ โดยสแกน คิว อาร์ Code ที่บนหน้าจอนี้เลยนะคะ ทดลองใช้ฟรี ห้า วันนั่นเอง ส่วนช่องทางอื่นๆเนี่ยมีครบเลยนะคะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็น True ไอ ดี ไลน์ Facebook Twitter Instagram YouTube นะคะ TikTok นะคะ รวมไปถึงสแกน คิว อาร์ Code นะคะ แล้วก็ติดตาม True ไอ ดี ด้วยนะ มันมีแบบว่าหนังให้เราดูเยอะมากจริงๆ
อืม ครับต้องลองสแกนดูนะวันนี้ก็หมดเวลาของนิวแล้วก็โบ๊ททีมงานขอลาไปก่อนนะครับ
อืม สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณที่ติดตาม Good Morning Inside กันทางช่อง True Insight เอช ดี นะคะ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วย ยังมีคลิปอื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกมากมาย แต่ถ้าไม่อยากพลาดชมกันแบบสด ๆ นะคะ เข้าไปดูกันได้ที่ Facebook Fan page True Insight เอช ดี รวมถึงช่องทางอื่น ๆ ข้างล่างนี้ใต้คลิปได้เลยค่ะ